สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้าในรายการ Doctor Car ครับเป็นรายการที่ออกมาช่วยสังคมอีกทางหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์รถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับวันนี้พี่หมอก็จะเอาประสบการณ์ของช่างที่เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์สโลแกนของรายการ Doctor Car ครับไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนั้นเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Doctor Car Channel และก็ใน TikTok Doctor Car หรือใน Facebook Doctor Car และก็ทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับจะต้องพูดสโลแกนนี้ตลอดครับวันนี้ของรายการ Doctor Car มีอะไรบ้างเทคโนโลยีใหม่ๆล่าสุดมีอะไรบ้างท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับรอสักครู่เดี๋ยวพบกันในเบรกหน้าครับ โอ้ครับรถมาเข้าที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเยอะมากๆครับตอนนี้แต่ว่าเรื่องซ่อมรถเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าต้องล้ำเลยครับนะฮะในยุคสมัยนี้เป็นกระแสที่แรงมากๆครับนั่นคือกระแสของ โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยครับอยู่กับคนไทยมาหกสิบปีครับตอนนี้โตโยต้าเขาทำรถต้นแบบออกมาสันดาปแบบไฮโดรเจนหรือเผาไหม้แบบระบบไฮโดรเจนนั่นแหละครับเทคโนโลยีจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โตโยต้าฉลองครบ หกสิบ ปี พร้อมขับเคลื่อนอนาคตและความสุขของชาวไทย ด้วยยานยนต์พลังงานสะอาดในหลากหลายรูปแบบ โดยยึดเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมา โตโยต้าได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน และเน้นย้ำถึงวิสัยทัศน์และพันธกิจในการผลักดันประเทศไทย สู่การเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่สำคัญ โดยรวมถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่อขยายสู่เป้าหมาย ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ ซึ่งภายในงานยังได้นำรถกระบะ อี วี Hilux Revo บี อี วี และ Toyota ไอ เอ็ม วี Zero มาโชว์ในงานนี้อีกด้วย ซึ่งคาดว่าจะมาทำตลาดในปีหน้า นอกจากนี้ยังได้นำต้นแบบยานยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนมาเผยโฉมให้เห็นเป็นครั้งแรก
Hydrogen powered concept car.
โตโยต้ายังคงแนวคิดที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับสังคมไทย พร้อมพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการให้ดียิ่งขึ้น ตลอดจนการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อสร้างประโยชน์กลับคืนสู่สังคม และช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนให้กับประเทศไทย
โหยืดเลยครับคนไทย ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยด้วยครับในระบบไฮโดรเจนท่านผู้ชมเตรียมตัวเอาไว้นะครับเราจะได้ใช้รถตระกูลโตโยต้าเทคโนโลยีนั้นต้องบอกว่าไม่อายใครในโลกครับนะครับในเรื่องของโตโยต้านั้นอยู่กับเมืองไทยมายาวนานครับอย่างน้อยครับครบรอบหกสิบปีแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นรถตลาดในเมืองไทยเลยครับเอาละครับอีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทางบ้านนะครับโทรเข้ามาถามกันในเรื่องของอาการรถยนต์ที่มีอาการเสียวิ่งแล้วมีอาการสะดุดดับเร่งไม่ออกเสียงดังช่วงล่างกุ๊กกุ๊กกักกัก รถของท่านอาจจะมีอาการเหมือนท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาก็ได้ครับไปชมพี่หมอตอบเรื่องซ่อมรถทางบ้านกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่หมอครับ
ครับสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับจากจังหวัดไหนครับ
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกเลยครับโอ้โหยินดีครับนะครับ
จะจะมา จะมาบอก ไอ้ที่ผมโทรไปครั้งที่แล้วครับ
อ๋อโทรมาครั้งที่แล้วเหรอครับพี่ใหญ่ครับ ครับอ้าวขอเท้าความนิดนึงครับในเรื่องของอะไรเอ่ยพอดีสายเยอะมากที่โทรเข้ามา
ครับ เรื่องของประ ประตู ประตูรถข้างหลังข้างขวามัน มันเสียงดังมันมันฝืดเหมือนไปสีกับอะไรเงี้ยข้างในข้างใน
อ๋อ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  อ๋อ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 ครับครับแล้วพี่หมอให้ไปหล่อลื่นนะฮะ
หล่อลื่นฉีดน้ำมันเรียบร้อยทิ้งไว้
ครับ ครับ
วันหนึ่งนะฮะ
ครับ
ต่อ ลองเปิดขึ้นเปิดลงก็ ตอนแรกก็ดัง
ครับ
แต่สักพักก็ ขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆก็ หายครับ
โอ้โห เย้
เยี่ยมนะครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมไม่ต้องไปเสียตังค์ไม่ต้องไปเสียตังค์หรือ
<laughs> สุดยอด ครับ ไปไปศูนย์ก็ยังไม่หายเลยเจอพี่หมอเนี่ยหายเลยครับ
อ้าวเหรอ โอ้โห โอ้ รักเลยครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้ขอบพระคุณครับก็อย่าลืมนะฮะหายแล้วก็แชร์แชร์แชร์ให้ลูกหลานที่ใช้รถญาติพี่น้องที่ใช้รถครอบครัวที่ใช้รถนะครับให้มาชมรายการ
ครับ ครับผม
Doctor Car นี่แหละครับไม่ต้องไปเสียตังค์นะฮะ
ครับ
แค่ตัวสเปรย์หล่อลื่นฉีดๆล้างๆทำความสะอาดลื่นหายแล้วโอ้ครับก็ดีใจด้วยครับแล้วก็
ครับครับ เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็ประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้อีกโอ้โห ขอบคุณมากๆมีคำถามอื่นอีกไหมครับหรือไม่เสียแล้ว
ไม่มีแล้วครับมาบอกมาบอกผลงานที่ทำไปครับผม
โอ้ขอบพระคุณมากครับที่พี่หมอวิเคราะห์ไปให้นะอ้าวเอาเอา
ครับ
ได้ครับขอบคุณมากๆที่โทรเข้ามารายงานนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
หายไม่หาย ยังไงถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับพี่หมอจะวิเคราะห์ไปให้นี่แหละครับโทรเข้ามารายงานแบบนี้ก็คือจะได้รู้ฮะถ้าไม่หายก็จะได้วิเคราะห์ในจุดต่อไปอันนี้หายก็ดีใจด้วยครับดีใจด้วยขับรถมีความสุข
ครับ ครับครับ
นะครับตรงนี้
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับที่รายงานเข้ามาครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่โคราชครับพี่หมอ
อยู่นครราชสีมาโคราชนี่เองล่ะครับนะครับ
ผมใช้โตโยต้าวีออสสองพันสิบครับผมพี่หมอ
อ่ะครับโตโยต้าวีออส
คือคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ครับพอดีผมดูในคลิปนะครับที่เขาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเลยพี่หมอ
อ่าตัวน้ำยาหม้อน้ำหรือคูลแลนต์หม้อน้ำนั่นแหละครับครับ
เขาถ่ายออกใช่ไหมครับแล้วเขาเอาน้ำเติมเข้าไปข้างในครับเหมือนเขาว่าเขาล้าง
ครับ ครับ
ล้างหม้อน้ำใช่ไหมโอ้ผมอยู่อยากรู้ว่ามันแบบนี้มันถูกหรือผิดนะครับ
หมายถึงว่าเขาถ่ายทิ้งออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เอาน้ำ
เขาเอา
ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง
น้ำฉีด ฉีดฉีดเข้าไปเลยครับฉีดเข้าไปล้างข้างในครับ
อ่าฉีดเข้าไปล้างในหม้อหม้อน้ำเหรอฮะหรือในกระป๋อง
มด ฉีดตรงตรงที่มันมีไอ้ตรง หม้อพักหม้อน้ำแล้วก็ตรงไอ้ เราที่เราเปิดดูตรงหม้อน้ำใช่ไหมพี่หมอตรงฝาฝาหม้อน้ำนั่นแหละครับคือเขาฉีดเข้าไปเลยครับก็คือถามแต่ถามว่ามันมันได้ไหมแล้วมันถ้าน้ำมันเข้าไปมันจะเป็นสนิมข้างในหรือเปล่าครับพี่หมอ
อ่าอ่าฝาหม้อน้ำตรงฝาหม้อน้ำครับตรงฝาหม้อน้ำ ครับ อ่าครับครับก็เป็นคำถามที่ดีครับอันนี้นะฮะก็คือเจตนาเรานะครับเราจะเปลี่ยนตัวคูลแลนต์หรือน้ำยาหม้อน้ำ ถูกไหมครับ
ถูกครับผม
อ่าถ่ายตัวคูลแลนต์กับน้ำทิ้งไปหมดเรียบร้อยแล้วและเราก็เอาตัวน้ำใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ถูกครับ
เออทีนี้ไอตัวน้ำเนี่ยถ้าเป็นน้ำก๊อกต้องบอกว่าไม่ดี นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะต้องแยกไปก่อนถ้าเป็นน้ำก๊อกไม่ดีเลย นะฮะเพราะว่าในหม้อน้ำนั้นมันจะเป็นหลอดนะฮะมันจะไม่ไหลออกมาหมดนั่นแหละครับอาจจะมีตกค้างอยู่บ้างแต่น้ำก๊อกนั้นนะครับมันก็คือมีตะกอนนะฮะมีตะกอนหรือตกผลึกนะครับเวลาที่โดนความร้อนหรือว่ามีการหมุนเวียนอาจจะมีค้างอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำกรองฉีดเข้าไปนะครับอันนี้ดีครับเอาใส่ขวดใส่อะไรสักขวด
อ๋อ
หนึ่งจุดห้า ลิตรสัก สามสี่ ขวดอ่ากรอกใส่ลงไปล้างอันนี้ดีครับ อ่าต้องบอกก่อนนะฮะอันนี้ดีเพราะว่า
น้ำ
ไอตัวคูลแลนต์นั้นถ้าบางทีแล้วเรา เปลี่ยนเลยอายุเขาเขาจะเกาะเป็นขี้โคลนนะฮะที่เขาล้างออกนั้นถูกต้องแล้วครับเขาล้างออกเพื่อที่จะเอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็ไปล้างไอ้พวกขี้โคลนให้หลุดออกมาอีกทีหนึ่งคือขี้โคลนของคุณแลนนะฮะหรือว่าสนิม
ครับ ครับ
ออกมาอีกทีหนึ่งอันนั้นน่ะดีฮะแต่ถ้าต้องเป็นน้ำกรองนะครับต้องเป็นน้ำกรองแต่ถ้าเขาใช้น้ำก๊อกต่อสายมาจากก๊อกประปาเลยแล้วมาฉีดเลยอันนี้ไม่ดีครับนะฮะเพราะว่าในช่วงที่จุดที่มันเป็นแอ่งนั้นมันก็มีครับในเรื่องของก้นของตัวหม้อน้ำนะฮะแล้วก็ตรงฝานั้นมันก็จะมีเป็นรอยคีบๆคีบๆเอาไว้ระบายความร้อนน้ำบาดาลไอ้ไม่ใช่ตัวทีน้ำประปามันก็มีโอกาสเกาะอยู่บ้างเดี๋ยวสรุปให้พี่ใหญ่เลยก็คือถ้าเกิดว่าล้างโดยใช้น้ำกรองอีกครั้งหนึ่งดีครับ
อืม อืม อืมครับครับเข้าใจครับ
นะฮะดีครับอันนี้แล้วก็พอล้างเสร็จเรียบร้อยก็ปิดไปเลยแต่ถ้าล้างโดยใช้น้ำก๊อกฉีดลงไปเลยนะฮะเอาความสะดวกสบายเอาความง่ายอันนี้ไม่ไม่ดีครับสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับโทรจากจังหวัดไหนครับ
ครับ
จังหวัดตากครับ
จังหวัดตากทางแม่ฮ่องสอนทางนู้นใช่ไหมครับภาคเหนือ
ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะใช้รถอะไรอยู่ครับพี่ใหญ่ครับ
ที่อีสุ ที เอฟ อาร์ ครับ
อ่า อีซูซุ ที เอฟ อาร์ ครับ
ใช่ครับเวลาเลี้ยวมันเป็นพวงมาลัย power ใช่ไหมครับเลี้ยวแล้ว
อ่าฮะ power
รอบเครื่องมันตกเนี่ยครับจะดับเลยครับ
หมายถึงว่าเราหักสุดอยู่กับที่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับตอนเลี้ยวปกติแบบไม่ต้องสุดก็เหมือนกับรอบมันตกลงมาครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราหักมาเลี้ยวกำลังจะตีวงยูเทิร์นอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับแบบไม่ต้อง
รอบมันสั่นมากเลย
ใช่ครับแบบรอบมันตก
ครับ อ่าอ่า
แบบจอดอยู่กับที่เวลาเลี้ยวมันก็ตกครับ
ครับครับอันนั้นนะตกแน่นอนอยู่แล้วเวลาที่เราหักพวงมาลัยมันจะกินกำลังเครื่องยนต์นะฮะ power มันจะกินกำลังเครื่องยนต์นะครับและพี่ใหญ่ไปตรวจเช็คอะไรมาบ้างหรือยังครับกับ ที เอฟ อาร์ คันนี้กับ อี ซูซุ คันนี้
ตอนนี้ยังครับพอดีเพิ่งซื้อมือสองมา
ยัง อ๋อเพิ่งซื้อมือสองมา
ก็เลยมาถามว่ามันปกติไหมหรือมันเป็นยังไง
ครับทางตรงไม่เป็นไรเลยนะวิ่งทางตรงรอบต่ำไม่มีรอบรอบจะดับไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ไม่มีครับมีแค่ตอนช่วงออกตัว
ครับ มีแต่ยูเทิร์นอย่างเดียว
ใช่ครับเวลาช่วงออกออกตัวเบา
ครับแล้วออกตัวก็เป็นเหรอ
ๆใช่ครับเวลาออกตัวแบบเลี้ยวหน่อยๆครับมันก็วืบเหมือนเหมือนรอบมันตก
อ่าเราเราเราเลี้ยงคลัตช์อยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเราเราช่วงออกตัวเบาเนี่ยเราก็ต้องปล่อยคลัตช์นะฮะจะเลี้ยงคลัตช์ตรงนี้เดี๋ยวพี่หมอวิเคราะห์ให้ก็คืออันดับแรกเลยนะครับซื้อรถมือสองมาแล้วเพิ่งซื้อมาด้วยต้องดูครับในเรื่องของเอ่อตัวคลัตช์ตัวคลัตช์ก่อนอันดับแรกเลยนะครับคลัตช์ตัวนี้อาจจะสึกเยอะนะครับแต่ว่าต้องไปให้ช่างตรวจเช็คอีกทีนะครับอันนี้พี่หมอวิเคราะห์ให้เฉยๆนะฮะเพราะว่าพี่หมอไม่ได้อยู่กับรถนะนะในเรื่องของคลัตช์ก่อนอันดับแรกอันที่สองเรื่องของยางแท่นเครื่องทรุดนะครับเวลาที่เรา ยูเทิร์นมันจะมีการบิดตัวของตัวรถแล้วก็พวงมาลัย power มันจะกินกำลังเครื่องยนต์มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเครื่องยนต์นั้นมีการกระพือสั่นแรงเหมือนกับเครื่องจะดับ นะครับตรงนี้ต้องไปดูในเรื่องของยางแท่นเครื่องให้พี่หมออีกตัวหนึ่งครับเช็คสองอย่างนี้ก่อนพี่ใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วแล้วซื้อรถมือสองมานี่เรารู้ประวัติเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไหมครับ
อ่าก่อนอันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วครับ
อ่ามีมีมีในการลงบันทึกเอาไว้ที่ที่ไอ้ตรงป้ายแขวนคอพวงมาลัยอะนะว่าเราว่าเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับเขาลงมาครับ
อ่า โอเคอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนระบบของเหลวนะครับระบบของเหลวก็จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ถ้าไม่รู้ประวัติก็ควรเปลี่ยนไปนะครับตรงนี้แล้วก็กองโซล่าสักหนึ่งลูกดีกว่า
อ๋อครับ
นะกองโซล่าสักหนึ่งลูกแต่ดูสภาพก่อนนะ ถ้ามันยังใหม่อยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ดูสภาพก่อนถ้ามันมันดูแล้วมันเก่ามากเลยก็ขอเปลี่ยนสักลูกหนึ่งดีกว่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวมันจะสตาร์ทติดยากในภายหลังเพราะว่า
ครับ
สเปคมันเกือบสามอ่าสามเกือบสามแสนโลแล้วสองแสนห้าหมื่นกว่าโลแล้วไอกองน้ำมันคือไอกองโซล่ามันควรเปลี่ยนแล้วครับตรงนี้
อืมครับ
นะพี่ใหญ่นะ เห็นไหมครับประสบการณ์ของพี่หมอ Doctor Car ที่เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับซ่อมรถเบนซ์ได้รถยี่ห้ออื่นนั้นหมูครับไม่มีอะไรยากกว่า Mercedes-Benz แล้วครับนะครับนี่แหละครับโทรกันเข้ามาได้เลยครับทุกวันพุธสองทุ่มพี่หมอจะมีไลฟ์สดครับและก็โทรเข้ามาคุยกับพี่หมอสดๆได้เลยครับรถของท่านมีอาการอะไรโทรเข้ามาคุยกับพี่หมอที่ไลฟ์สดทาง Facebook Doctor Car ได้เลยครับช่วงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวขอพักเบรกสักครู่ครับ โอ้โห นี่แหละครับซ่อมรถก็ต้องมีอะไหล่ครับแต่อะไหล่นั้นต้องมีรับประกันนะครับ ซี แอล อะไหล่ยนต์เขามีรับประกันอะไหล่ต้องหกเดือนครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้จัดอะไรบ้างไปพบกับเสี่ยอ้ำกันเลยครับ สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมอครับครับสวัสดีครับ
ดีครับ โอ้โหเสี่ยอ้ำของใหม่นี่คือน้ำจิ้มที่ต้องบอกว่าคอม้าช่างโบราณโบราณที่เขาดัดกัน
ครับเลิกเลยไม่ต้องไปดัดครับราคามันไม่แพง
ไม่ต้องไปดัดแล้ว ดัดแล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมด้วยถูกไหม
ครับราคาเงี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่แปดร้อยบาท ยันถึงพันนิดนิด
เขาดัดกันก็บางทีพันหนึ่งพันสอง
อ่ะอย่างนี้แพงสุดดีกว่าแพงสุดวีโก้โฟวินอันนี้แพงสุดละ
อ่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
ครับผม
คอม้ายาวบืดแบบนี้นะ
ครับผมอ่าตัวนี้ Ford โฟ
นะครับ
Win เอ บี เอส
ฟอร์ดเหรอ
อ่า Ford โฟ Win โฟ Win เอบี
โฟวินด้วย
เอ บี เอส
โฟวินก็คือสี่คูณสี่นะครับ
ครับอันนี้ก็พันกว่าบาทประมาณพันต้นๆครับมีรุ่นรู
มี เอ บี เอส ที่
เอ บี เอสนี่อ่ามีมี
เออมีรู เอ บีเอส ด้วย
มีมันมีสองรุ่นมี เอ บี เอส กับไม่ เอ บี เอส แค่นั้นดูที่เพลาขับหน้าเพลาขับหน้าใช้
โอ้ใช่ใช่ใช่
pin lock ก็คือเป็นธรรมดาไม่ใช่
อ่าฮะ
เอ บี เอส แต่ถ้าเป็นเกลียวขันก็คือจะเป็นรุ่น
ครับ ครับ
เอ บี เอส
โอ้โห
ถ้าเป็นรุ่นเกลียวขันก็คือใส่ free lock ไม่ได้จำไว้เลยเพลาขับหน้ารุ่นไหนที่เป็น
อ่า
โฟ Win คุณจำไว้เลยนะ
ครับ
ไททันใส่ free lock ไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นเกลียวขันวีโก้ใส่ free lock ไม่ได้เพราะเกลียวขันใส่ได้คือตระกูลพวกโรดิโอ
อ่า
ที เอฟ อาร์ สตาร์ด้า
อ่า
Ford โฟ Win Ford โฟ Win นี่ต้องดูว่าถ้าคุณเป็น เอ บี เอส หรือไม่ เอ บี เอส ถ้า เอ บีเอส
อ่า
ก็ใส่ free lock ไม่ได้นะครับ
อ๋อโอ้โหนี่แหละ
ดูแค่นี้ง่ายๆคอม้าตัวนี้ก็ไททันโฟวินกับไททันธรรมดาโฟวินก็จะรูโบมีเสียบเพลาขับนะครับ
อ่า ครับ อ่าอ่า
แล้วก็มาวีโก้โฟวีโก้ธรรมดาก็มีอันนี้ตัวไมตี้ตระกูลไฮลักไมตี้ฮีโร่
ครับ อืม
หนึ่ง แอล สอง แอล ดี โฟร์ ดี ใส่กันได้หมดนะครับ
อ๋อใส่กันได้หมดเลยของตระกูลไฮลักซ์อ่า
ครับผม ตัวนี้ก็เป็น D-Max ตัวนี้มาโชว์คือรุ่น Highlander มันจะไม่มีตัวเสียบเพลาขับมันจะตันเห็นไหม
อีซู อ่าใช่
อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นมีเสียบเพลาขับไม่ Highlander ก็คือโฟวินแท้ๆก็จะเป็นรูโบโบนะครับ
อ่า โอ
พวกนี้พันกว่าบาทประมาณนี้แล้วก็มาซีวิกนางฟ้า
้ อ่า
เอฟดี
อ่าฮอนด้า
ตระกูลพวกลูกปืนล้อเนี่ยลูกปืนหน้าคอมพิวเตอร์รถตู้วินอะไรมาซื้อได้อย่างนี้ก็พวกซิตี้เนี่ยจะติดลูกปืนให้เลยนะ
โอ้ฮอนด้าซิตี้
อ่าพวกนี้ก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ
โอ้แถมมีน็อตล็อกล้อล้อแม็กอะไรให้ด้วยโอ้โห
เรียบร้อยครับผมแล้วก็นี่ดุมล้อหน้าพวกวีโก้ขับสองนะครับพวกนี้ก็ต้องซื้อลูกปืนไปอัดเพิ่มนะครับแต่นี่ก็คอมพิวเตอร์ก็เนี่ยมันก็จะคู่กับตัวนี้
เรียบร้อย อ่า ครับ โอ
คอมพิวเตอ้ร์มันก็ตัวนี้ก็อัดเข้าไป
ก็เอามาสวมใส่เข้าไป
อัดเข้าไปก็ต้องใช้ไฮดรอลิกอัดเข้าไปนะครับ
ปึ๊บ เสี่ยอ้ำบอกเบอร์ที่ติดต่อเลยครับติดต่อที่ไหนได้ครับ
ก็นี่ อ่าถ้าติดต่อมาทาง Facebook ง่ายที่สุดนะ ซี แอลอะไรยนต์พิมพ์ตามนี้เลยนะแล้วก็
อ่า ครับ
inbox เข้ามาส่งข้อความเข้ามาคุยหรือ ไลน์ at ซี แอล ขีด Charlie นะ C H A L E E นะซี
ครับ
แอล ขีด C H A L E นะไลน์มา
อ่า
inbox มาทางร้านไม่มีติดต่อไปนะคุณต้องติดต่อมาเองหรือโทร
ครับ
ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ถึง สาม นะครับซี
ครับ
แอล อะไรยนต์นะติดต่อมาทางนี้นะง่ายๆมาคุยกันว่าต้องการอะไร
โอ้โห ครับ เออ ครับ
นะทิ้งทิ้งไลน์ทิ้งข้อความไว้
เออ
inbox ไว้เดี๋ยวจะมีพนักงานตอบกลับไปรอแป๊บหนึ่งบางที
มีเจ้าหน้าที่
inbox มาแป๊บหนึ่งโทรเข้ามาละบอกทำไมยังไม่มีคนตอบก่อนอ่านแป๊บหนึ่งเพราะตอบไม่ทัน
อะไหล่ของเสี่ยอ้ำเขามีรับประกันหกเดือนนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งลูกค้าเลยไม่ใช่ครับนี่คือคำยืนยันของเสี่ยอ้ำ ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับขอบคุณมากมากครับเสี่ยอ้ำครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยมมากๆพี่หมอการันตีครับ
ครับ
นี่แหละครับคือรายการ Doctor Car ครับก็จะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับแต่ก็มีอีกหลายช่องทางครับที่จะติดตามรายการ Doctor Car ได้ครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Doctor Car และก็ใน YouTube Doctor Car Channel นะครับและก็ใน TikTok Doctor Car แล้วก็ทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้าครับโดยเฉพาะวันพุธนะครับจะมีไลฟ์สดนะครับพี่หมอจะมีไลฟ์สดตอบสดๆครับไม่มีเตรียมไม่มีสคริปต์เวลา สองทุ่มนะครับที่ Facebook Doctor Car เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car อยู่กันมา สิบ กว่าปีครับขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณ เอฟ บี แบตเตอรี่ครับไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นบริษัทของคนไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วครับนะครับตอนนี้ สามบวกสุด work กับ สองบวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆเลยครับนะครับคุ้มครองถึงรถพลิกคว่ำตกข้างทางด้วยครับนะครับขอบคุณเสี่ยโอครับ เอส ที Auto Part ครับนะฮะเป็นอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่า สี่ห้าพัน รายการตอนนี้ต้องบอกว่ามีมากกว่าเป็นหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาซ่อมที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันนี่เลยครับนะครับมาพบกับพี่บอส Doctor Car ครับนะครับอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่งหกสิบแปดนะครับแล้วก็ขอบคุณน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นนี่แหละครับน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ใส่กับรถเบนซ์ทุกคันที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอที่นำเข้ามาจากต่างประเทศครับเหมาะกับรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเหมาะกับเครื่องยนต์ที่อยู่ในเมืองร้อนครับต้องน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับและขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint ครับกดหมายเลขยี่สิบสามครับและอย่าลืมติดตามพี่หมอได้ทุกช่องทางนะครับเอาละครับพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าสี่ทุ่มสี่สิบห้าวันนี้พี่หมอ Doctor Car และก็ทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆที่สำคัญอีกข้อนึงก็คือรถไม่พังนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ